จูนจิต Express ทางด่วนความสำเร็จของท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ต่อเลยค่ะ จิตที่ดิ่งลึกลงไปสู่ภวังค์ที่ลึกซึ้งทำให้ผมเห็นความสลับซับซ้อนของชีวิต อันไม่มีที่สิ้นสุด มีชีวิตอยู่เพื่อเป็นอิสระจากโลกภายนอกและเข้าถึงความรู้สึกของหัวใจ ผมเห็นแม่ลิงกำลังอุ้มกระเตงลูกที่อยู่หน้าท้องของมันห้อยโหนอยู่กลางป่าไกลออกไปผ่านทะเลทรายที่เวิ้งว้างสายลมแห่งทะเลทราย มันกำลังพัดกระจายฝุ่นคลุ้งปกคลุมไปทั่ว ทะเลทรายกลายเป็นหมอกหนาทึบที่มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากกลุ่มควันที่กำลังโอบกอดทะเลทรายทั้งหมดไว้ ความสงบความดิ่งลึกแห่งโลก อันชวนหลงไหลหรือธรรมชาติที่มันเต็มไปด้วยความโหดร้ายทำให้ผมรู้สึกถึงชีวิตของตัวเองอย่างลึกซึ้งดอนฮวนเข้ามาปลุกผมในช่วงนั้นพอดี เขาแค่มาสัมผัสที่กลางหน้าผากของผม เข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้แต่ผมรู้สึกถึงการช็อตของพลังงาน พลังจักรวาลที่มันไหลซาบซ่านไปทั่วทั้งตัว น้ำตาค่อยๆไหลพรากแก้ม แล้วผมก็ลืมตาขึ้นมา เขาพูดกับผมด้วยถ้อยคำเย้ยหยันเช่นเดิม ใจเสาะขนาดนี้ถึงจะใช้ชีวิตอย่างคนที่มันเหน็ดเหนื่อยและไร้เรี่ยวแรง เขามองผมเห็น เหมือนจะเค้นเข้าไปในดวงวิญญาณดวงตาที่มันเปล่งประกายของคนที่มีพลัง เหมือนทิ่มแทงเข้าไปถึงก้นบึ้งของดวงวิญญาณของผม ผมรู้เลยว่าเสียงเยาะเย้ยนั้นคือความปลอบประโลมที่เขากำลังบอกผมที่เขากำลังสื่อสารเข้าไปในดวงวิญญาณของผมให้ผมลุกขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตให้มันยิ่งใหญ่ให้มันมีความหมายไม่ใช่ใช้ชีวิตอย่างหดหู่และลงโทษตัวเองในแบบของคนที่ไร้เดียงสาและโง่เขลาเราต่างนั่งมองกันในความเงียบน่าประหลาดใจที่ผมไม่ได้โต้ตอบเขาเลย ผมกลับรู้สึกถึงความรักที่ผู้เป็นครูได้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องจริงให้กับผม มันคือความรักเขาเอามือมาสัมผัสไหล่ผมและตบเบาๆก่อนที่จะบอกว่านายต้องเดินทางต่อไปเพื่อจาริกความจริงของชีวิตก่อนที่นายจะดับสูญจากโลกนี้ไป เราทุกคนมาที่นี่เพื่อที่จะรู้จักเก็บตัวเราเอง รู้จักกับตัวเราเอง และใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งนายเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมเขาบอกกับผมด้วยคำถามที่โพล่งขึ้นมาโดยไม่มีปี่ขลุ่ยออกจากความเสงเคงของชีวิตให้ได้แล้วนายจะรู้จักตัวนายเอง อย่างแท้จริงว่านายไม่ได้แตกต่างจากฉันเลย ผมจดจำทุกคำที่เขาสอนได้ จดจำคำสายตาที่เต็มไปด้วยความดุดันเกรี้ยวกราดและเข้มข้นคู่นั้นได้ดี เขามองผมอย่างจดจ้องเหมือนเค้นเข้าไปในดวงวิญญาณ เพื่อหาความจริงที่มันซุกซ่อนอยู่ในใจของผม ก่อนที่จะหัวเราะเยาะเย้ยเช่นเดิมว่า ถ้านายไม่สามารถชนะใจตัวเองได้นายก็เป็นแค่สุนัขจิ้งจอกที่หลงทางหรือม้ากระจอกที่มันหลงทางอยู่ในป่านั่นเองว้าวช่างเป็นคำด่าที่มันอลังการสำหรับผมมาก ไม่ว่าดอนฮวนจะอยู่ที่ใดในโลกนี้เขาได้ตายจากโลกนี้ไปหลายสิบปีแล้วผมก็ยังรู้สึกอยู่เสมอว่าเขายังอยู่ในหัวใจของผมตลอดมา และจะยังคงอยู่ในหัวใจของผมอีกต่อไป อีกตลอดไปนี่คือความรู้สึกของการค้นพบชีวิตของผม ที่ได้ตื่นจากความฝันและเป็นอิสระจากชีวิตในแบบโลกเก่าโลกใบเก่าอย่างแท้จริง ขอให้พวกเรารู้สึกกับความรักเช่นเดียวกับผมที่ผมรู้สึกกับความรักที่มีต่อตัวเองขอบคุณดอนฮวนขอบคุณครูที่ยิ่งใหญ่ผู้ปลุกดวงวิญญาณโง่เขลาของผมให้ตื่นขึ้นมาจากความหลับไหลผมสัญญาว่าจะใช้ชีวิตตราบจนลมหายใจสุดท้ายเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและปลดปล่อยโลกแห่งความมืดมนจากก้นบึ้งดวงวิญญาณของผมให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงด้วยความรักเต็มหัวใจอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขซุปเปอร์จูเนอร์ จูนจิต Express ทางด่วนความสำเร็จ 1.0 วิชาจิตทะลวง วิชาจิตทะลุทะลวงโลก การเข้าสู่ความรู้สึกในจิตในระดับจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้งในความรู้สึกที่เรากำลังนั่งอ่านบทกวีจิบชาหรือกาแฟถ้วยโปรดหรือสัมผัสกับรสชาติไวน์ที่เลอเลิศ และท่ามกลางความหนาวเหน็บของหิมะที่กำลังโปรยปลายท้องทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตากลายเป็นทุ่งหิมะที่ขาวโพลนเต็มไปด้วยเกล็ดน้ำแข็งสีขาวความรู้สึกของนักเดินทางของผู้แสวงหาชีวิตคงไม่ได้แตกต่างจากกวีผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังค้นพบหัวใจที่แท้จริงของเขา ผมกำลังรู้สึกกับรูมีกวีชาวเปอร์เซียหรือ เมาลานา จาลาลูดีน มูฮัมหมัดรูมี เกิดเมื่อปี 1207 ศตวรรษที่ 13 หมายความว่าลมหายใจของท่านห่างจากยุคสมัยของพวกเราราว 800 ปี ท่านเกิดบ้านเกิดอยู่ที่เมืองบาล ฝั่งตะวันออกของเปอร์เซีย ปัจจุบันอยู่ในอัฟกานิสถาน แต่ทั้งอัฟกันอิหร่าน และตุรกีต่างอ้างว่ารูมีคือมหากวีของชาติตน เราเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมและพวกเราหลายคนบนโลกใบนี้ให้ได้สัมผัสกับพระเจ้าในตัวเราเอง กับจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังลมหายใจของเขาเป็นลมหายใจที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งของชีวิต ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดบทผ่านบทกวีไว้มากมาย 70,000 บท บทกวีของเขาได้พูดถึงสิ่งที่มันล้ำลึกมีความหมายผมขอยกตัวอย่างบทกวีของรูมีจากหนังสือรูมีบทกวีแห่งการตื่นรักและตื่นรู้ มาให้พวกเราได้อ่านกัน ฟังเถิด เจ้าหยดน้ำน้อยๆ จงสละร่างโดยไม่ต้องเสียดายสิ่งใดๆ เนื่องด้วยสุดท้ายเจ้าก็จะได้กลายเป็นมหาสมุทร จงสละร่างให้ละเหยหายไปอย่างภาคภูมิเสียเถิด แล้วเจ้าจะปลอดภัยในอ้อมแขนแห่งทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล และไม่ว่าเจ้าคือผู้ใดหรือเจ้าจะกระทำสิ่งใดขอจงอยู่ในรัก นี่คือความรู้สึกที่กวีผู้ยิ่งใหญ่ชาวเปอร์เซียได้ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านความทรงจำในระดับชีวิตของเขา ผมเองก็รู้สึกแบบเดียวกับบทกวีนั้นมันกำลังสัมผัสกับหยดน้ำที่อาจจะเกลือกกลิ้งอยู่บนใบบัวในยามรุ่งอรุณ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกเสียดายในความมีอยู่ของมัน ที่ถูกแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาและระเหยกลายเป็นไอน้ำหายไปในที่สุดแต่ขอให้รู้ไว้เถิดว่าหยดน้ำนั้น ไม่ได้หายไปไหนมันไปก่อรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆแล้วก็กลั่นตัวลงมากลายเป็นสายฝน รด หลั่งลงสู่พื้นพิภพและมหาสมุทรในที่สุดหยดน้ำบนยอดหญ้าหรือใบบัว ไม่ได้หายไปไหนแต่ดำรงอยู่ในธรรมชาติเหมือนลมหายใจของเราที่สิ้นสุดลงไปแต่จิตวิญญาณของเราก็ไม่ได้ดับสูญความรู้สึกในช่วงเวลานี้ของชีวิตมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกกับความ หลากหลายแห่งชีวิต ได้เข้าถึงความรับรู้มากมายที่เรากำลังสัมผัสกับการกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทรขณะที่เราระเหยกลายเป็นไอน้ำ หรือกลายเป็นก้อนเมฆในที่สุดเราจะกลับไปสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นและไพศาลของท้องทะเล มันคือความรู้สึกที่ผมกำลังสัมผัสกับทุกช่วงเวลาที่เรากำลังตื่นรู้เบิกบานกำลังมีชีวิตอยู่มันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับความใฝ่ฝันที่ไม่มีวันหมดอายุของเรา ความปรารถนาดี ความปรารถนาที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเราที่มันพรั่งพรูออกจากดวงวิญญาณที่มันเป็นกระแสธารแห่งชีวิตของความเรียบง่ายของความรู้สึกที่เรากำลังเข้าถึงตัวเราเองอย่างลึกซึ้ง ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้แต่มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าคุณไม่รู้จักตัวเอง สำคัญมากนะที่คุณจะบรรลุถึงความปรารถนายิ่งใหญ่ของชีวิตด้วยผลลัพธ์จากการลงมือทำจากการถักทอความใฝ่ฝันนั้นให้กลายเป็นความจริงอันยิ่งใหญ่ให้กลายเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราทุกคน มันเป็นความรู้สึกในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังพลบค่ำ ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเฝ้ามองตะวัน ที่กำลังลาลับขอบฟ้าแล้วเราก็รู้สึกกับหัวใจของเรารู้สึกกับความปรารถนาที่มันไม่เคยดับสูญไปจากลมหายใจของเราแม้กระทั่งลมหายใจของเราดับสูญแล้วเราก็ยังจะรู้สึก ถึงความปรารถนานี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันก็เหมือนความรู้สึกของผมที่อยากจะบอกกับพวกเราว่า ในช่วงเวลานี้ในวันนี้ในลมหายใจนี้เราเพียงแค่กลับมาถามตัวเอง กลับมารู้สึกกับตัวเองอย่างลึกซึ้งว่าเราได้ใช้ชีวิตได้ทำหน้าที่ได้ดูแลตัวเองได้ขับเคลื่อนชีวิตในแบบที่เราปรารถนาแล้วหรือยัง ไม่ได้มีชีวิตอย่างจดจ่อจับเจ่าหรือเสื่องซึมไปวันๆหายใจอย่างเปล่าเปลี่ยวหรือมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายความสับสนของโลกจนกลายเป็นคนโอดครวญกับชีวิตโดยไม่รู้ตัวไม่ว่าเจ้าเป็นผู้ใดหรือเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอจงอยู่ในความรักวิญญาณที่มันไม่ได้ดับสูญ วิญญาณที่มันไม่ดับสูญเหมือนทนกับอัคคีและหมู่ควันมาเรียนรู้ที่จะค้นหาคำตอบภายในคำถามของตัวเอง ผมเฝ้ารู้สึกถึงสายนาทีที่หลั่งไหลสู่มหาสมุทรมันคือการซึมซับของชีวิตที่เราได้เรียนรู้แต่ละช่วงเวลาที่มันผ่านพ้นและช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหมายความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเราเผชิญกับบททดสอบบทเรียนหรือสิ่งรุมเร้ามากมายจนทำให้เราแทบจะร่วงหล่น ไปกับโชคชะตาที่มันพลิกผัน แต่ไฟในหัวใจของเรากลับลุกฮือขึ้นและโชติช่วงในยามที่หนาวเหน็บ หรือความมืดมน อันตรธาน ความมืดมนอนาถการ มันกำลังคืบคลานเข้ามาที่รัก ผมบอกกับตัวเองว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะปลดเปลื้องรองเท้าคู่นั้นของเราออกไปเสีย อย่าไปกลัวที่เราจะต้องเดินเปลือยเท้าเปลือยเปล่า อยู่ท่ามกลางน้ำค้างบนยอดหญ้าเพราะมันคือความรู้สึกที่เราทุกคนจะได้สัมผัสกับชีวิตของเราอย่างแท้จริงแค่สูดลมหายใจของเรา กับดวงวิญญาณของเราเราจะยืนยันได้ว่าความฝันของเราไม่มีวันเสื่อมสลาย ไปจากความรู้สึกของเรามันไม่มีวันหมดอายุและไม่มีวันที่จะสูญสิ้นไปจากความปรารถนาที่ดำรงอยู่ในก้นบึ้งของดวงวิญญาณของเรา มันคือความรู้สึกที่เราจะจุดแสงเทียนหรือไม้ขีดไฟท่ามกลางความมืดเพื่อจะส่องแสงสว่างให้กับตัวเราเองและส่งทอดไปยังผู้คนมากมายที่เฝ้ารอคอยและโหยหาแสงสว่างนั้นเหมือนกับที่เรากำลังโหยหามันในขณะนี้มันเป็นความรู้สึกที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจของเราสัมผัสกับหัวใจของตัวเองเหมือนที่ผมกำลังบอกเล่า ความรู้สึกที่ผมกำลังเผชิญให้กับผู้คนและโลกในวันนี้ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกห่วงหาเต็มไปด้วยอาทรความอาทรเต็มไปด้วยความปรารถนาที่มันไม่อาจซุกซ่อนเก็บไว้ในหัวใจของผมได้อีกต่อไปคือความรู้สึกที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งปันความรับรู้และความรู้สึกที่เราต่างอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน อยากให้เราทุกคนเรียนรู้ที่จะรู้สึกกับชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหวัง เหมือนไฟที่มันกำลังลุกโชนดั่งเปลวไฟดั่งเปลวเพลิง เหมือนแสงสว่างที่มันกำลังเปล่งแสงเฉกเช่นกัน ขอให้เรารู้สึกกับหัวใจของเราสัมผัสกับดวงวิญญาณของเรามากขึ้นสัมผัสกับจิตวิญญาณที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราจิตที่เราจะไม่ติดอยู่กับภาพลวงตาชีวิตที่เราจะรู้สึกถึงความปลอดภัยถึงความอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความหวังที่เรากำลังจุดเปลวไฟของเราให้มันลุกโชติช่วงขึ้นมาในยามที่โลกกำลังมืดมนความรู้สึกนี้กำลังจะถูกมันคือการปลดเปลื้องตัวเราเองมันคือความรู้สึกเหมือนเราได้อ่านบทกวีเหมือนเราได้สัมผัสกับความอย่างรู้ในชีวิตความอย่างรู้ในตัวเองที่รูมีบอกว่าจงอย่ากลัว ตัวตาย วายชีพสิ้น จงยนยินวิญญาณตนวายชนไม่หรือขังเจ้าเฝ้าสุสานอนาถการใด เจ้าสว่างใสในแสงรักจากพระองค์ มันคือความรู้สึกที่เราอาจจะต้องเอาชนะความขัดเขลา เอาชนะความหวาดกลัวมันแทรกซึมและกัดกินอยู่ในดวงวิญญาณของเรามันคือความรู้สึกที่เราจะออกข้อจำกัดนอกจากเงื่อนไขออกจากโลกซึ่งมันกำลังทำทุกวิถีทางที่จะครอบงำให้เราอยู่ในอุ้งมือของมายาโอ้พี่น้องที่รักสหายเอ๋ยมันคือความรู้สึกที่ต้องปลดปล่อยตัวเราเองปลดเปลื้องตัวเองออกจากจินตนาการออกจากความรู้สึกความวุ่นวายของความวุ่นวายสับสนของโลกออกจากความกลัวหรือความอ่อนแอที่ทำให้เราร้อยรัดและขาดอิสระแห่งตัวตนที่แท้จริงของเราลองเข้าใจลึกๆแล้วรู้สึกกับหัวใจที่มันไม่เคยหยุดเต้นหัวใจที่มันไม่เคยหยุดแสวงหาหัวใจที่มันพร้อมจะรอนแรม ไปกับเราทุกหนแห่งบนโลกกว้างหัวใจที่มันจะอยู่กับชีวิตของเรา อยู่กับร่างกายตราบจนกว่าเราจะสูญสลาย แต่หลังจากนี้ไปแล้วหัวใจจะกลับคืนสู่ความเป็นชีวิต และดวงวิญญาณอันอมตะเป็นนิรันดร์จะเดินทางไปสู่ธรรมชาติและความรื่นรมย์ แห่งชีวิตที่เป็นอิสระจากโลกสมมุติ จากความนึกคิดจากความเป็นตัวเราที่เห็นอยู่ว่าเรามีชีวิต มันกลายเป็นแค่จิตและวิญญาณที่ลอยแรมและท่องเที่ยวไปในโลกกว้างเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความร่ำรวยหรือยากจน เราจะสยายปีกโบยบิน เราจะพุ่งทะยานไปสู่ฟ้ากว้าง และได้ยินเสียงกระซิบของเวลา ของพระเจ้าของจักรวาลที่ทำให้ เรารู้สึกถึงความเป็นอมตะ ไม่มีที่สิ้นสูญมาจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะรู้สึกถึงความไว้วางใจในชีวิตของเรา ไว้วางใจในตัวเองมากขึ้น ว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงแค่ลมหายใจ เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ ภายใต้โซ่ตรวนที่มันกำลังพันธนาการเราอยู่ในโลกสมมุติ โดยมีร่างกายและความคิดที่กำลังพยายามจะควบคุมเราไว้ จงอย่าเปลี่ยวเหงาไปเลย จักรวาลทั้งมวลอยู่ในตัวเธอ จิตวิญญาณทั้งหลายคือชีวิตที่เธอกำลังรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสอยู่นั่นเอง มันคือความรู้สึกที่ผมจำได้ว่าช่วงที่ผมเดินทางไปยังตุรกีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เพื่อไปสัมผัสดินแดนแห่งอารยธรรมของอาณาจักรโบราณ อาณาจักรออตโตมัน สัมผัสกับชีวิตที่หลากหลายในอารยธรรมของมุสลิม อารยธรรมของอาหรับ และ สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนที่ทำให้เรามองเห็นความงดงามของชีวิต ไม่ว่าที่ใดในโลกล้วนมีความงดงามของชีวิตให้เราได้พบเห็น แม้กระทั่งในชีวิตและดวงวิญญาณของเรา